ปฏิวัติความเหนือชั้นทุกการทรงตัว ระบบควบคุมช่วงล่างแบบพลวัต DCS ที่ออกแบบใหม่ทุกชิ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกับรถ SUV ระดับหรู ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง พัฒนาใหม่ เพิ่มขนาดให้ใหญ่และแกร่งยิ่งขึ้น ให้ความนุ่มนวลพร้อมการควบคุมสุดเหนือชั้น ระบบกันสะเทือนหลังแหนบซ้อนแบบ Soft Suspension ออกแบบให้กว้างและยาวขึ้น ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือน เพิ่มเสถียรภาพการทรงตัวให้นิ่งทั้งทางตรงและทางโค้ง พร้อมโช้คอัพออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ติดตั้งแบบทะแยงมุม เพิ่มสมรรถนะการเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อต้องวิ่งบนเส้นทางออฟโรด Firm Platform แชสซีใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นอีกขั้น ปั๊มขึ้นรูปจากเหล็กกล้าเพิ่มขนาดให้ใหญ่และกว้างขึ้นในทุกมิติ แข็งแกร่ง ทนทาน ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการชน ทรงตัวมั่นคงเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง พร้อมทั้งลดแรงสั่นสะเทือนเพิ่มความนุ่มนวล ล้ำหน้าอีกขั้นกับระบบควบคุมเสถียรภาพของห้องโดยสาร ช่วยลดการกระพือของห้องโดยสารอันเนื่องมาจากสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่ราบเรียบและนุ่มนวลยิ่งขึ้น ด้วยระบบช่วงล่างและแชสซีใหม่ ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์และถนนได้อย่างเหนือชั้น เพิ่มความนุ่มนวลมั่นใจได้ในความปลอดภัยตลอดการเดินทาง